มีพี่น้องที่ปลูกถั่วฝักยาว รวมไปถึงพริกมะเขือที่เจอปัญหาเพลี้ยอ่อน หรือว่าเพลี้ยตัวดำเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าใช้ยาตัวไหน เพราะพี่น้องที่ถามเข้ามาเนี่ยใช้ยาหลายตัว แล้วมันไม่หายมันไม่ตายมันไม่หมดจากสวนนะครับ ยาที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้อิมิดาโคลพริดครับ เป็นชื่อสามัญส่วนชื่อทางการค้าก็โปรวาโดนะครับ เป็นสารกลุ่ม 4 กลุ่ม 4A นะครับ จะกำจัดได้ดีมาก ฉีดครั้งเดียวเนี่ยร่วงนะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยอ่อนหรือว่าเพลี้ยตัวดำเนี่ย พี่น้องที่ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ลองเอาไปใช้ดู เพราะว่าถามกันเข้ามาหลายท่าน ว่าผมใช้ยาตัวไหนนะครับ เป็นสารกลุ่ม 4A นะครับ ชื่ออิมิดาโคลพริดเนี่ยเป็นชื่อสามัญนะครับ ส่วนชื่อทางการค้า หรือว่ายี่ห้อโปรวาโดนะครับ เป็นสารกลุ่ม 4 สารกลุ่ม 4 ที่ใช้ดีเกี่ยวกับจำพวกเพลี้ยอ่อน มีอีกตัวหนึ่งครับอะซีทามิพริด อะซีทามิพริด เป็นสารกลุ่ม 4A เหมือนกันนะครับ ใช้ดีนะครับ ฉีดจำพวกเพลี้ยตัวอ่อนเนี่ยเพลี้ยดำรวมไปถึงเพลี้ยอื่นๆ ดีมากๆนะครับ สารกลุ่ม 4A เนี่ยจะใช้ได้ดีอยู่2ตัวนะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยดำหรือว่าเพลี้ยอ่อนเนี่ยอะซีทามิพริดเป็นชื่อสามัญนะครับ แล้วก็อิมิดาโคลพริด ชื่อสามัญนะครับสองตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับ ฉีดครั้งเดียวร่วงนะครับ แต่เราต้องมีการฉีดซ้ำภายใน 3 วันนะครับ 3 วันครั้ง ไม่เกิน 3 ครั้งครับ หายหมดไปจากสวน ไม่มีกลับมาแน่นอนนะครับสำหรับพี่น้องที่เจอปัญหาใช้ยาตัวไหน มันก็ไม่หายมันก็ไม่หมดสักทีเนี่ยลองเอาไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวนี้แหละครับอิมิดาโคลพริดนะครับ ชื่อสามัญชื่อยี่ห้อโปรวาโดนะครับ ฉีดแค่ครั้งสองครั้งนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีแล้วแหละ แต่เราต้องฉีดซ้ำนะครับ ประมาณ 3 รอบ หลังจาก 3 ครั้งแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราก็สลับตัวยานะครับ สลับตัวยากับตัวยาของกลุ่มอื่น เพื่อป้องกันการดื้อยาในการใช้ยานะครับ